เริ่มแผนการปฏิบัติตำรวจได้
คุณผู้หญิงคุณผู้หญิงตื่นคุณผู้หญิงตื่นเดี๋ยวนี้
ใครเหรอ
เอาเข็มขัดออกจากตัวก่อน
ตำรวจที่ไหนอะ
เอาเข็มขัดออกจากตัว
หนูไม่ได้ทำอะไรผิด
เอาแมสปิดตาเดี๋ยวนี้
แมน
ให้เร็วๆให้ไว
อะไรอะหนูเพิ่งตื่นหนูไม่รู้เรื่องไอคิวนู้นมันผิดอะไม่ใช่หนู
อย่าช้าอย่าช้า ดีมาก ไอคิวอะไรไม่รู้จักคุณมีแฟนด้วยเหรอ
ใช่ ไอคิวมันไปทำอะไรผิดหรือเปล่าหนูนอนอยู่หนูไม่ได้รู้เรื่องหนูวันๆมีแต่นอนนอนข้างมันเป็นเพื่อนมันไม่เคยทำอะไรผิดเลย
โดนแน่
อะไร
เอาไหม
ออกจากตาก่อน
สันดาน
ไอ้นี่ด่าคุณตำรวจโดนจับปกับตกคุก
ด่าคิวด่าคิวด่าคิว
ติดคุก3 ปี
ด่าคิวด่าคิว
ลงจากรถแล้วมาลงมาข้างล่างเดี๋ยวนี้ครับคุณผู้หญิง
ลงจากรถทำไม
ลงจากรถ ดี
ลงจากรถแล้วทุกคนโอ้ยเราไปเที่ยวดีกว่าเว้ย โอ้ยไปเที่ยวดีกว่าแย่แย่แย่ เอิญเป็นยังไงบ้าง
คิว ไปไหนมา
เขาไปสอนอมาที่รักเขาก็เอารถมาเนี่ยรถเอาตำรวจไป
ตำรวจเรียกเหรอ เขาว่าอยู่ตำรวจไล่เขาลงจากรถเลยเธออุ้ยเขาตกใจมากคิว
หรอ อุ๊ย โอ้ทำยังไงทีเนี้ย
แล้วเนี่ยไปขับรถกลับมาเหรอ
ใช่เขาขับรถกลับมาแล้วเขาก็แวะเซเว่นเนี่ยแล้วเขาก็ซื้อมันพิงให้เธอเนี่ยกินเนี่ยมาบำรุงร่างกายที่รักผิวพรรณจะได้ผ่องใสแล้วก็จะได้อึมบึ่มด้วยอันนั้นอ่ะ
ทำไม ฮะ บุมบุมด้วยเหรอ
ใช่กินตอนนี้เลยก็ได้แต่จริงๆอ่ะก็ต้องกินก่อนนอนนะที่รักนะ2 เม็ดก่อนนอน
กิน ก่อนนอนสมัยเหรอกินตอนนี้เลยเอิญอยากขาวเอิญอยากผิวใส
ใช่ เอา ว่าไง โอเคไปโอเคไปเข้าบ้านกันเนาะไป
แล้วค่อยไปกินอีกทีทีนึง เห็นผล3 วันใช่ไหมเอิญเคยเห็นอะ
ใช่ใช่ไปใช่ใช่เข้าบ้านกันเนาะไปไปแล้วไปเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านดีกว่าเนาะ
เธอ ทำไมตำรวจเรียกเราแบบนี้อะ
ปิดประตู เนาะงงเหมือนกันน่ะ <laughs> แต่นี่ได้ผลด้วย